ก่อนอื่นกระผมหนังเจษณ์ ตะลุงทักษิณและคณะ จะขอทำความเคารพคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ตลอดถึงคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ครับ ภูมิสถานท่านเจ้าที่ ภูมิโรงหนัง ครูหมอหนัง และคณะจะขอทำความเคารพไปยังเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ก็คือท่านกำนันสงัด สุขไข่ ท่านกำนันหมู่ที่ 2 ปรางหมู่ และก็สารวัตรกำนันครับ คุณโอชา หนูชุม เจ้าของพื้นที่ตรงนี้ครับ ตลอดถึงคณะเจ้าภาพลูกๆหลานๆ พี่ๆน้องๆ ของคุณแม่ชีเจิม รำเควด นามสกุลเดิมก็นิ่มนุ้ยครับ อายุของท่านก็ 88 ปี และบรรดาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่ชีเจิม ทุกๆสถานที่ ไม่ว่าจะสถานที่ใกล้และไกล พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัด ตลอดถึงพ่อครัวแม่ครัวผู้ปรุงอาหาร บรรดาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติได้รับประทานทีมงานหนังตะลุงได้กินกัน และก็มิตรรักนักชมหนังตะลุง ครับพี่น้องครับ สำหรับผมเองก็ได้มีโอกาสย้อนรอยถอยหลังมาพบปะบรรดาพี่น้องท่านผู้ชมกันอีกครั้ง หลังจากที่ โควิดมาทำปิดก็2-3 ปีครับ ศิลปินเราก็ต้องตกทุกข์ลำบากกัน หลังจากที่ก็ปล่อยให้ทำมาหากินก็ ไล่ๆกันนะตอนนี้ก็เดินทางออกหากินกัน ไล่ๆกันนะครับ ครับสำหรับคืนนี้ผมเองก็ได้รับเกียรติจากทางคณะเจ้าภาพ และก็อาจารย์ตองไตเดิม เป็นผู้ติดต่อผู้ประสานงานนี่ก็เป็นปักพวกเพื่อนฝูงที่มัน แม่เสียชีวิตก็ ในนั่งมาแสดงนั่งตะคืนลาว แต่การล่วงย้ายนี่ก็ ผมเองมาแสดงให้กับ อ่านคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของ หลวงตากับคุณพ่อของเพื่อนจัด ผมมาแสดงให้หลังจากนั้นก็โควิดก็เข้ามาทำเต้านะ ก็ต้องหยุดจังหักศิลปินไล่ๆกันนะ นั่งลุงโนรากับนักดนตรีนักร้องก็ต้องหยุดจังหัก ครับพี่น้องครับ สำหรับผมเองกับพี่น้องเคยเห็นเคยชมกันอยู่บ่อยๆครับ แต่ท่านที่แต่ตรงนี้ก็แต่เด็กก็ ก่อนแต่โควิดมาก็แสดงพี่น้องแต่ได้ชมกันไล่ๆพื้นที่ไล่ๆสถานที่ครับ กับคืนนี้ก็ขอบคุณ ทีมงาน บ้านนั่งอบ แล้วก็เคยเจ้า แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ต้อยกับคืนนี้ก็มาโปกพี่ให้การไล่คืนไม่ได้ มาแสดง อาจารย์ต้อยเป่าให้ ทีมงานผู้พร้อมกับด้วยว่านั่งพร้อมหน่อยตะลุงจ้าคน นานๆตัวมาแสดง เครื่องปัตตะลุงกล้องผู้พร้อมกับทำได้แรงอก อาจารย์ต้อยเป่าปีเริ่มจัดเจนปีเด่นต้อย ในเร่งก้าวใจ ครับคืนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องแต่ผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านครับแล้วก็ เจ้าศิลปินนั่งตะลุง ที่มาลูกูนั่งที่มานักดนตรีครับ มารวมบุญ มารวมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่ ชีเจิมครับ ถึงเป็นแม่ของอาจารย์ทองไตเดิม นี่ก็ที่มานักดนตรีที่มานั่งลุง เป็นเพเขาทำได้เพ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับมาเรียกก็ไม่มีแรกวากนอกจากท่าราในใหญ่นำเวลาสู้กันฟังเผยเป็นก้องควันบัญชาก้องควักในเวลาสำหรับบรรดาพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายครับ หลายๆคนหลายๆท่านก็ทักกันเมื่อตอนเย็นครับ เดี๋ยวนายหนังก็ชื่อให้ต้นเล่นหนังครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทรง นี่ก็ทีมงานพรรคพวกทีมงานเพื่อนฝูงกัน ก็ถือว่าก็มาเป็นญาติเจ้าภาพกันตรงนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่บ่าวพี่ชายที่แสนดีครับ พี่ชาญครับ นี่ก็ทีมงานหนังตะลุง ทีมงานของปู่พร้อม หนังพร้อมน้อยครับ ก็ขอบคุณครับ วันนี้ก็ฝากของขวัญมาให้ถุงหนึ่งครับ ดวงตราคู ก็ขอบคุณครับ พี่บ่าวนานๆ ต่อได้พบกัน ครับ คืนนี้จัดเอานิยายประเภทจักรๆ วงศ์ๆ นำมาเสนอสนองบรรดาพี่น้อง เป็นความสุขความบันเทิงให้กับบรรดาพี่น้อง พี่น้องมากันแล้วก็รับประทานอาหารเสร็จแล้ว นั่งดื่มสังสรรค์ไปพลางๆ นั่งแลหนังไปพลางๆ ครับ จนกว่าจะเวลาจะอำนวยครับ หลังจากนั้นแล้วพวกเราทีมงานก็กราบลาพี่น้อง คืนนี้จัดเอานิยายในเรื่องเทพบุตรยอดรักครับ นำมาฝากบรรดาพี่น้อง สาระนิยายเรื่องนี้เป็นไปแบบใดเป็นไปยังไง ติดตามหาความสำราญได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอวิงวอนคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญบารมีของคุณแม่ชีเจิม รักเวท และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ภูมิสถานท่านเจ้าที่ ภูมิโรงหนัง ครูหมอหนัง มาช่วยปกปักรักษาบรรดาพี่น้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อย่าเจ็บอย่าจน ถูกเบอร์ถูกหวย ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ เกิดเป็นคนจนมีดีหรือชั่ว สุขกับทุกข์อยู่กับตัวอย่ามัวหลง เช่นพระเวสสันดรทรงศักดิ์จักรพงษ์ตันจังทรงงามพราม ด้วยความดี จนเจ้าเมืองเอาเรื่องขึ้นกล่าวโทษบิดาโกรธแล้วกับลาย ไอ้นายนี้ พร้อมด้วยที่สวัสดิ์และแม่มัทรีลูกกันหาชาลี ก้าวสู่ตีแดนดง สร้างความดีได้ชั่วตัวชะตอนเวสสันดรต้องบุกบาก จากแต่เวียงอง เต้นทรงท่านแม่มัทรีที่ตามวงเมื่อมาตึงเขาวงกด นางก็หมดใจ เทวดาบันดาลนี้จันดุจิตเนรมิตเป็นศาลา แค่พอได้อาศัย ก้าวตื้อสิ้นปิญโยนะเดโจใจนะเห็นใจที่สวัสดิ์ และแม่มัทรี เมื่อพัวตุกเธอก็ตุกกับพัวด้วยเป็นกูมวยรับใจ มีนายนี้ แต่ยิ่งอื่นคงเป็นนี่เจนมัทรีคงใจนี่จริงพัว แต่เวอแปตัวจร โง่เจ้าเจ้าที่ดูนั่งนี่กวางไว้บางจงเอายางนางมัทรี ที่จะมอน ผมจะยกเข้าประมาขึ้นมาวาวอนวังจะซ่อนนุ่มเจ้า ที่เธอยังไม่เข้าใจ ตึงดีจัวพวกน้องก็ต้องตุกยากต้องอดอยากเลื่อลอน ฟันวิจัย ตึงตัวตายไว้จือ แต่เจ้าเอ๋ยหรือใครแล้วเรายิ่งไตจงรักผัว งอยมันจัวนิรันดร์ แล้วเรายิ่งไตจงรักผัว งอยมันจัวนิรันดร์ 10 นิ้วน้อยค่อยประดมลงก้มกราบ ศิโรราบกราบลงตรงหน้าท่าน แม้นเสียงนี้ที่ดังฟังรำคาญโปรดประทานโทสาได้ปราณี ศีลจะดีเพราะมีธรรมค้ำเป็นฐาน เชิดดวงมารผ่องผุดวิสุทธิ ค่าของศีลสูงสุดต้อยร้อยวาทีเกียรติจะมีเมื่อท่านรู้ดูศีลเป็น เจริญสุขสวัสดีครับบรรดาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายครับ เรามาสวัสดีกันแรกพบ และเรามาสวัสดีก่อนที่จะจากกันไป พี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายครับ สำหรับในค่ำคืนวันนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสดีกันอีกคืนครับ ที่กระผมหนังเจตลุงทักษิณและคณะได้มีโอกาสย้อนรอยถอยหลังมาพบปะบรรดาพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย แต่ว่าการมาในค่ำคืนวันนี้ก็เหมือนคราวที่แล้วแล้วนั่นแหละครับ กระผมเองก็ไม่มีอะไรมาฝากบรรดาพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายหรอก นอกจากนิยายเก่าๆแก่ๆนำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อให้เป็นของขวัญในวันจากและของฝากในวันลาครับ คืนนี้กระผมและคณะขอขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพ และบรรดาพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน พี่น้องมิตรรักนักชมหนังตะลุงทั้งหลาย ตลอดถึงพ่อครัวแม่ครัวผู้ปรุงอาหาร คืนนี้กระผมมาแล้วจะหยิบยื่นความชื่นสุข จะปลอบปลุกทุกท่านเริงหรรษา กระผมจะหยิบยื่นความชื่นอุรามอบความผาสุขใจให้แฟนๆ คืนนี้เสนอนิยายในเรื่อง เทพบุตรยอดรักครับ เทพบุตรยอดรัก จากแรกของนิยายเรื่องนี้ กระผมจะให้เปิดเผยกันที่พระนครแห่งหนึ่ง พระนครนี้ประชานาราชก็เรียกกันเต็มปากว่านครเทพวิมาน ซึ่งกษัตริย์อนิรุทธพระนางเจ้าอุสดีเป็นผู้ดำเนินราชการแห่งนครนี้ นับจำเดิมตั้งแต่พระองค์ได้รับรัชทายาทเถลิงตะวันราชสืบชั้นบรรพชนของพระองค์มานั้น พระองค์ได้ป้องประกจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ลาวนาประชาราษฎร์ ได้อยู่เย็นเป็นสุขไปทั่วทุกยอมย่า แต่แล้วทั้งสองพระองค์ก็ได้ร่วมกับมีราชธิดาสาวคนหนึ่งพระองค์ ทรงพระนามว่าเจ้าฟ้าหญิงอริยา เดี๋ยวนี้เจ้าฟ้าหญิง อมราเทวีอายุเจริญวัยขึ้นมาแล้ว อรุณรุ่งของวันนี้ ทั้งสองพระองค์ได้มาพร้อมหน้าที่พระตำหนักเรือนหลวง เพื่อต้องการที่ปรึกษาหารือ แต่ว่าจะปรึกษาหารือกันว่ายังไงพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อไปครับ นับตั้งแต่เสี้ยววินาทีนี้ไปต้นไปกระผมจะเปิดจากให้ความสุขความสำราญกับบรรดาพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย สวัสดีครับจากกระผมและคณะภูมิใจเสนอท่าน นิทานังยังมีธานีหนึ่งนกรังหนึ่งกวาง ก็ทำงานที่ คีรีปอมลอมประเทศเทศบุรีจังธานีตั้งประจิม อยู่ริมไรจน ยอดประชาติปาเตรียมขึ้นจำเบกอดิเรกปรานกว่า เวหน ประกาศจะตองความปวงจนผู้เลิศล้นลือลัน เชื่อแล้วด้วยปัญญา พร้อมไปด้วยราชินีที่จมหน้าเราลมงามเต ก็จะได้ ร่างพระองค์ยังเจ้าใจอยู่ในป่าได้พระเจ้ายิ่งอมรา แต่ไงหน้าไป อยู่ดีๆลูกมาให้จากอาณาจักรกษัตริย์รักงวยงง แต่เธอยังต้องใจ รุ่งวันนั้นตามานั่งที่หน้าบัลลังก์ใจและปลุกปราบใหญ่ราชินี อว่าแม่ที่เรือน งอกุหลาบดอกเลื่อนในเมืองหลวง กะปียังแควหวงเอ็น กะปียังแควหวงเอ็น นี่อุสดีที่รัก กราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อม ฉันรู้หน้าตาของเธอเนี่ยซูบซีดหม่นหมองชอบกลนะ ฉันรู้ว่าเดี๋ยวนี้เธอกำลังมีความกลุ้ม กลุ้มในเรื่องอะไรเรื่องลูก ที่อยู่ดีๆลูกของเรามาหายหน้าจากแต่นครไปจ้ะ นี่ก็เป็นเวลา7 วันแล้วที่ลูกจากไป โดยที่เราไม่มีข่าวคราวแม้แต่จากลูกแม้แต่น้อย ทีนี้ การที่ลูกจากไปเนี่ย ทำให้เธอโศกเศร้าเสียใจฉันรู้ แต่ว่าเธออย่าลืมว่าคำโบราณก็ได้กล่าวไว้แล้วบุคคลที่หน้าแห้งมักจะเจ้าทุกข์หรือมักจะอายุสั้น เพราะงั้นเธอควรที่จะทำให้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไปมั่งเพื่อจะได้มีอายุมั่นขวัญยืนมาอย่างคนอื่นเขา แต่ว่าหม่อมฉันมันยิ้มไม่ไหวใช่แล้วเพคะทำไมถึงยิ้มไม่ไหว ทูลกระหม่อมเพคะ ทูลกระหม่อมอย่าลืมว่าลูกหายหน้าจากแต่นครเป็นเวลา7 วันแล้วนะเพคะที่ลูกยังไม่กลับ ลูกจะเป็นตายร้ายดียังไงเราเองก็ไม่ทราบไม่รู้แม้แต่น้อยเลย ทีนี้ลูกคือแก้วตาดวงใจของพ่อและของแม่ เรามีลูกผู้หญิงตัวคนเดียวเท่านั้น แล้วลูกมาหายไปแบบนี้ ทูลกระหม่อมต้องการหม่อมฉันนั่งยิ้มนั่งหัวเราะอยู่ได้มันไม่มีหรอก เธอเป็นห่วงลูกถูกต้อง แล้วทูลกระหม่อมล่ะ หม่อมฉันอยากจะทราบว่าทูลกระหม่อมในรักลูกไหม เธอถามแบบนี้เธอถามหมายความว่ายังไง เธออย่าลืมว่าฉันเนี่ยเป็นพ่อเขานะ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังรักลูกทีนี้นับภาษาได้พวกเราพวกมนุษย์ทูลกระหม่อมรักลูกใช่ ทูลกระหม่อมรักลูกแล้วทำไมไม่กรีตาทัพติดตามลูก อ๋อนี่พูดไปพูดมาเธอต้องการให้ฉันกรีตาทัพติดตามลูก ไอ้การกรีตาทัพติดตามลูกนี่ฉันทำได้ แต่ว่าแต่อย่าลืมว่าการกรีตาทัพติดตามลูกมันแสนที่จะลำบากในจะต้องมีทหารตั้ง 4-5 พันคนถึงจะกรีตาทัพติดตามลูกได้ แต่ทหารเมืองเราก็มีเยอะถูกต้องทหารเมืองเรามีเยอะ แต่ว่าแต่อย่าลืมว่าทหารทุกคนมันกินเงินเดือนนะจะต้องมีเบี้ยเลี้ยงกับมัน ทีนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นยาเดือแรงงานของประชาชนก็ทั้งนั้น เอาอย่างนี้ดีกว่าพระนาง เราคอยลูกสัก15 วันถ้าลูกไม่กลับไปใน15 วันนี้จะออกติดตามด้วยตนเองไม่ต้องกรีตาทัพ อันก็ได้เพคะทูลกระหม่อม นี่อำมาตย์ ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าพระองค์มีพระกระแสรับสั่งเรื่องอะไรเล่ารับสั่งมาด้วยเกล้าเดี๋ยวนี้พะยะค่ะ ขอให้ท่านเดินทางออกไปประกาศทั่วราชอาณาจักรนะ หรือไปตีฆ้องร้องป่าวไปทั่วประเทศ ว่าเจ้าฟ้าหญิงอมราเทวีลูกของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนนี่ว่ากลับคืนสู่ราชวังโดยด่วนบอกว่าพ่อแม่กำลังเป็นห่วง ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าครับกราบถวายบังคมลาไปตามพระกระแสรับสั่งของพระองค์อย่างเรียบร้อยพะยะค่ะไปเถอะกราบถวายบังคมลาพะยะค่ะ พระจอมพงษ์เธอทรงพระ หรือเดราชินี พระจอมพงษ์ทรงพระราชินีว่ายาราฤดี ไปเลยใหญ่ จูงก็น้องก็นางขึ้นเข้าสู่ปรางรัฐ ประกาศรัฐมีแต่ตุกเต่าเธอไม่ทุกใจ จูงก็น้องจูงก็นางขึ้นมาปรางในจะตั้งไว้ในปราสาทบรมราชวัง งอหรือบรมราชวัง